สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita อาทิตย์นี้มาแปลกหน่อยนึงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือว่าวิธีการตั้งกล้อง รวมถึงไม่มีไมค์ด้วยค่ะ อัดจากมือถือโดยตรงเลย ก็ฝากเอาไว้ว่าเป็นระบบแบบนี้สักอาทิตย์หนึ่งเนาะ อาทิตย์หน้าน่าจะกลับเข้าสู่โหมดปกติของกันและกันได้จริงๆค่ะ อาทิตย์นี้เป็นประจำวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด มกราคมค่ะ All you need to know การพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการดูแลพลังงานของเราหรือว่าการใช้ชีวิตของเรา น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าก่อนที่จะเข้าอาทิตย์เนี้ย วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ เราเข้าสู่ช่วงที่พระอาทิตย์อยู่กับราศีกุมเรียบร้อยแล้ว Aqaurius season รอบนี้มาพร้อมกับการที่มีดาวพลูโตเนาะ เดินทางเข้าสู่ Aqaurius ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งสำหรับหลายๆคนให้ความสนใจกับเรื่องนี้กันมาก เนื่องจากว่ามันถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของยุคพลังงานใหม่อย่างแท้จริงและเราเข้าสู่ The Age of Aqaurius หรือช่วงที่ทุกๆอย่างจะหมุนไปพร้อมๆกับพลังงานของราศีกุมเป็นเหมือนแบบแนวทางแล้วเลยอะค่ะ แบบจริงจังและ เพราะฉะนั้น มันจะเป็นช่วงที่เราเริ่มปล่อยมือออกจากอะไรที่มันเป็นความมั่นคงเดิมๆ ที่มันเป็นบริบทรูปแบบการใช้ชีวิตความเชื่อเดิมๆ เราจะเริ่มเข้าถึงการเป็นพลังงานมากขึ้น รู้สึกถึงตัวตนแท้ๆ ความต้องการแท้ๆ หรือมองเห็นภาพที่มันใหญ่มากกว่าการใช้ชีวิตของตัวเองมากขึ้น เพราะว่ามันเลี่ยงไม่ได้เลยอะทุกคนที่จะบอกว่าราศีกุมเป็นราศีของเหมือนแบบการมาเพื่อช่วยเหลือโลกในระดับนี้ เขามีความอินดี้ในการตามหาเป้าหมายหรือความยิ่งใหญ่นอกเหนือจากการเป็นเพียงแค่ชั้นของชั้นแบบนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้จริงๆว่าในช่วงหนึ่งเดือนนี้เราอาจจะมีการวางแผนกันขึ้นอีกเยอะมากมายเลย เราอาจจะมีการมีความรู้สึกว่าแบบฉันอยากขึ้นมาเป็นผู้นำในทางด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการกลับมานำการใช้ชีวิตส่วนตัวของฉัน หรือว่าฉันอยากจะเหมือนแบบจุดประกายไฟหรือว่าปลุกไฟให้กับสังคมหรือผู้คนรอบข้างตัวฉัน เพราะว่าที่พูดถึงเรื่องของการเป็นผู้นำขึ้นมา ภายในอาทิตย์นี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม เดี๋ยวเราก็มีพลังงานของคืนพระจันทร์เต็มดวงมาช่วยกับเรื่องนี้จริงๆค่ะ มันจะกลายเป็นสมดุลที่เหมือนแบบว่าเราจะมีความกล้าที่จะทำตามใจ ทำตามเป้าหมายที่มันใหญ่ขึ้นที่มันเกิดจากจิตวิญญาณของเราได้ เพราะว่าในราศีกุมจริงๆมันก็เลี่ยงที่จะพูดไม่ได้ว่าเราอยู่กับเซนส์เนาะ เราอยู่กับเรื่องของอารมณ์ เราอยู่กับเรื่องของพลังงาน ในระดับหนึ่งค่ะ ทุกๆคนจะมีความสามารถในการเข้าถึงอารมณ์ของผู้อื่น หรือจับได้ถึงพลังงานได้ง่ายยิ่งขึ้นมากๆในช่วงนี้ค่ะ แต่ข้อมูลจากหน้าไพ่จะมีอะไรเพิ่มเติมไหม ป่านฝากติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ All you need to know ค่ะ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด มกราคม ขอให้เป็นพลังงานที่ดีสำหรับผู้ที่ได้รับชมคลิปนี้เนาะ ถ้าใครรู้สึกว่ามันไม่ใช่สารของเรา ปั่นฝากทิ้งสารเอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของของเขาค่ะ เรากลับไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆได้ ในอนาคตมาเจอคลิปนี้ตรงกว่าที่ทำตอนนี้ได้ค่ะ เนื่องจากว่าพลังงานเป็นเพียงแค่กระแส เราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เมื่อถูกดึงดูดให้ได้เจอกันน่ะมันเป็นสิ่งที่เหมาะสมกว่าฟังตอนที่ป่านทำตอนนี้เลยได้มากๆจริงๆค่ะ ถ้ารู้สึกว่าข้อมูลที่กำลังจะพูดมาดูไม่ใช่เรื่องของเรา อย่าเก็บมาใส่ใจเลยนะ ป่านฝากทิ้งสารเอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของค่ะ เรากลับไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆได้ในอนาคตข้างหน้า คลิปนี้ดึงดูดให้ได้เจอกันจริงๆใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เอ่อ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเอาเรื่องที่เราคิดมาอยู่ใกล้ตัวเองมากๆ นึกถึงมันมากๆ มันกลายเป็นความจริงได้เสมอเนาะ Thoughts always become reality ค่ะ พลูโตเป็นดาวของการเปลี่ยนแปลงนะ สำหรับป่านมันเป็น transformation ในเชิงของการที่เหมือน the death เลยอะอะไรต้องตาย ต้องตาย อะไรต้องจบ ต้องจบ อะไรต้องเปลี่ยน ขึ้นวัฏจักรใหม่ต้องเปลี่ยน เราอาจจะหลีกเลี่ยงวัฏจักรนี้ไม่ค่อยได้ ซึ่งในการที่เขาเคยอยู่กับแคปริคอร์นหรือราศีมังกรมาก่อนนะคะ มันทำให้เราค่อนข้างเห็นภาพว่าแบบฉันเหมือนจบจากช่วงที่ต้องเรียนหนังสือ แล้วก็เดินทางมาสู่ช่วงที่ฉันทำงานนะ ชีวิตฉันก็เปลี่ยนสมดุลมาอีกหนึ่งขั้น พอฉันทำงานสักพักหนึ่งฉันรู้สึกว่าอะความมั่นคงไม่พอ ฉันก็จบจากหนึ่งที่ทำงานย้ายไปอีกหนึ่งที่ทำงาน ทุกอย่างมันจะค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบจับต้องได้เป็นฉากหน้าฉากที่แบบเปิดแล้วปิดเปิดแล้วปิดอย่างเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนจากโลกภายนอกเหมือนแบบที่บอกเลย ย้ายโรงเรียน ย้ายงาน ย้ายสถานที่ ย้ายความรู้สึกจากคนใดไปคนหนึ่ง เหมือนแบบอารมณ์เปลี่ยนแฟน <laughs> แต่ว่าพอเราเข้าสู่ช่วงที่พลูโตอยู่กับ Aqaurius ป่านว่ามันน่าสนใจ เพราะเราจะเลิกหรือเราจะเริ่มไม่สนใจเรื่องราวที่มันเป็นโลกภายนอกได้มากขึ้นมากๆ หรือเราจะเจอแบบทดสอบที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันต้องปล่อยมือออกจากโลกภายนอกแล้วจริงๆใช่ไหม อย่างเช่น อาจจะต้องโดนกวนใจกับโจทย์ซ้ำๆ ปัญหาซ้ำๆ ในเชิงที่เกี่ยวข้องกับการที่เหมือนแบบ เฮ้ย ไม่อยากให้เอาใจหรือไม่อยากให้เอาความคิดอารมณ์และกายไปอยู่กับเรื่องราวที่มันเป็นทางโลกมากๆจังเลย พลังงานที่ได้ ค่อนข้างเป็น healing มากๆเลยค่ะ Six of Wands คู่กันมากับ Three of Pentacles กลับหัวก่อนเนาะ อันเนี้ยมันดูเป็นเหมือนโจทย์ที่ป่านเล่าให้ฟังเลย พอเราเริ่มเดินทางออกมาจากช่วงของราศีมังกรน่ะ เราจะเริ่มรู้แล้วว่าจริงๆแล้วบางอย่างที่สังคมให้ความสำคัญมากๆ อย่างเช่นตำแหน่งหน้าที่การงาน อย่างเช่นการเงิน อย่างเช่นความมั่นคงอะไรบางอย่างในชีวิตเรา อย่างเช่นแต่งงานไหม มีบ้าน มีรถไหม มีเงินเก็บไหม จริงๆแล้วอ่ะ เราพยายามแสวงหาตรงนั้นมาโดยสม่ำเสมอ แต่มันไม่ตอบโจทย์จากใจเราจริงๆว่าฉันรู้สึกพอดีหรือคนอื่นเหมือนแบบก็ยังไม่ได้ชื่นชมหรือยังไม่ให้ความสำคัญหรือฉันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนั้นแบบจริงจังเสียที เรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราตามหาพื้นที่ที่เราอยากอยู่หรือกลุ่มคนที่เราอยากอยู่ใกล้ไม่ถูกที่ถูกทางมาโดยตลอด หลังจากนี้ไปอะค่ะ เป็นไปได้ที่อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกทีนึงอย่างเช่นโอเคงานนี้เคยเลือกเพราะคิดว่ามันจะช่วยเยียวยาทางด้านความมั่นคงของฉันช่วยทำให้คนรู้สึกถึงคุณค่าของฉันแต่พอทำไปแล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์เลย กล้าออกจากงานกล้าเปลี่ยนตัวเองออกจากตำแหน่งที่เราเคยอยู่อย่างซ้ำๆอย่างนั้นแหละอย่างเช่นเคยเป็นคนที่ support คนอื่นเคยเป็นคนที่ให้ความสำคัญของความรู้สึกคนอื่นแต่เอาเข้าจริงๆแล้วมันดันกินพลังงานของเราอะเราจะกลายเป็นคนที่เลือกตัวเองเป็นเพื่อนที่เชียร์พลังงานของตัวเราเองได้ดีกว่าสมัยก่อนมากๆค่ะภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้มกราคมกุมภาพันธ์ซึ่งเอาเข้าจริงปั่นอยากนับตอนนี้เข้ากุมภาพันธ์และข้ามไปถึงมีนาแล้วเพราะว่าเราอยู่กับเอ่อ Aqaurius season แล้วเนาะ เราได้เป็น Temperance จริงๆค่ะเราได้เป็นเจ็ดถ้วยภายในสองถึง เก้าก็คือมีนายิงยาวข้ามครึ่งปีไปถึง เมษาประมาณกันยายนน่ะถึงเดือนเก้าอ่ะ จะกลายเป็นช่วงที่เรากลับมามีไฟมี passion และเห็นอะไรที่มันเหมือนแบบตาวาวได้ดีกว่าช่วงนี้ที่เป็นอยู่ช่วงปลายปีที่แล้วหรือต้นมกราคมนี้มากๆเพราะเรารู้แล้วว่าเราควรจะเอาใจหรือเราควรจะเอาความรู้สึกเอาความคิดของเราไปวางไว้ที่จุดใดจุดหนึ่งกันแน่เหมือนแบบปลายธันวาคมจนถึงกลางมกราคมเนี้ยเราเอาใจอยู่ผิดที่ผิดทางมากๆเราเอาความรู้สึกของเรามาใส่เป็นความกังวลกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เอาเข้าจริงแล้วแบบเราไม่ต้องให้ความสำคัญกับมันและมันต้องเกิดเหตุการณ์อย่างเช่นมันต้องมีแบบทดสอบมันต้องเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันต่างๆนานาขึ้นมาเพื่อให้เรารู้ว่าเฮ้ยความจริงแล้วอะสิ่งที่เราคิดอยู่สิ่งที่เราให้ความสำคัญหรือสิ่งที่เราโอบกอดอยู่มันสั่นคลอนมากๆแล้วมันไม่ถูกต้องแล้วมันยิ่งจะทำให้เราทุกข์มันจะยิ่งทำให้เราเหนื่อยไปกว่าเดิม กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปค่ะ เราจะเริ่มโอบกอดได้จริงๆว่าแบบเฮ้ย ฉันปล่อยวางอะไรบางอย่างดีกว่า ฉันไม่ต้องคิดมากกับอะไรบางเรื่องดีกว่า เราจะได้โจทย์ใหม่ๆของการดูแลตัวเอง หรือวิธีการคิดในมุมมองใหม่ๆที่มันตอบโจทย์เรื่องของจิตวิญญาณ มันตอบโจทย์เรื่องของการเป็นตัวตนที่แท้จริง โดยที่ไม่ต้องแคร์สื่อภายนอก ไม่ต้องแคร์สังคม ไม่ต้องแคร์ความคิดเห็นของคนอื่น หรือเหมือนแบบว่าไม่ต้องคอยถาม Google นะว่าเรื่องนี้หาข้อมูลให้เราหน่อยสิ คือเราจะได้ยินเสียงจากภายในตัวเราเองชัดเจนมากว่าอ่ะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ หรือว่าเรื่องนี้มันเป็นอย่างไร A B C D หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้หมดเลยค่ะ เราจะได้ความชัดเจนกลับมาในช่วงนี้ ซึ่งป่านว่าแกปไทม์ไลน์หลังเดือนมีนาคมน่าสนใจมาก เพราะว่าอันเนี้ยก็ได้เจ็ดดาบอ่ะ เป็นเจ็ดเจ็ดเนาะ เพราะฉะนั้น เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือชุดเลขเจ็ด ถ้าเห็นเนี่ยก็ฝากให้เป็นสารส่วนตัวไปด้วยเลยจริงๆค่ะว่าทุกอย่างมันกำลังจะมีโอกาสใหม่ๆ หรือมันจะมีเรื่องราวดีๆที่เหมือนแบบเป็น happy go lucky มีความน่ารักเล็กๆเกิดขึ้นกับเรา แล้วมันเป็นเพราะว่าเราอะเริ่มเปลี่ยนแปลงพลังงานจากจุดเดิมๆได้ มันเลยมีมุมใหม่ๆ มีสถานการณ์ที่มันแปลกใหม่เกิดขึ้นในชีวิตเราเนาะ แล้วเราได้ความชัดเจนขึ้นจริงๆค่ะ คือเหมือนถ้าหากว่าโจทย์ในปีเนี้ย หรือในช่วงที่กำลังจะเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงในราศีสิงห์เนี้ย เรารู้สึกว่า เออ ฉันขอคำตอบอะไรบางอย่างดีกว่า ฉันตัดอะไรบางอย่างออกไปจากตัวฉันเองดีไหม ป่านคิดว่ามันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ เรากำลังจะไป manifest เรากำลังจะไปขอคำตอบหรือขอสาร ขอข้อมูลอะไรบางอย่างจากพลังงานตามความเชื่อถือของเราจากจักรวาล แล้วเดี๋ยวพอเห็น เจ็ดเจ็ดเจ็ด หลังจากนี้ไป คือเขาให้คำตอบ พร้อมกับให้สถานการณ์ตัวอย่าง พร้อมกับให้เหตุการณ์ที่มันเป็นโอกาสดีๆ เล็กๆ ที่ควบคู่กับพลังงานใหม่ มาให้เราดูเป็นเหมือนแบบ teaser เหมือนแบบว่าอ่ะนี่ไง ต่อไปนี้เป็นแบบนี้ได้นะ แต่ต้องขอให้ผู้ชมของป่าน เปลี่ยนความรู้สึกตัวเราเอง ให้ได้หน่อยนึงค่ะว่าภายในมกราถึงกุมภาเนี้ย ฉันรู้สึกพอใจ ฉันรู้สึก ภูมิใจในสิ่งที่ฉันเป็นอยู่ด้วยตัวฉันเองได้หรือยัง โดยที่ไม่ต้องเหมือนแบบว่าสอบถามจากผู้คนอื่นน่ะ ป่านไม่แน่ใจสิ ถ้าสมมุติว่าชอบโพสต์ แล้วต้องการให้คนกดไลค์ หรือชอบ เอ่อ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อขอความมั่นใจหรือขอกำลังใจจากผู้อื่น หรือขอความคิดเห็นจากผู้อื่นน่ะ เราต้องขึ้นมาเป็นผู้ที่สู้กับความคิดส่วนตัวของตัวเราเองให้ได้ แล้วเมื่อไหร่ที่เป็นคนเนี้ย คนที่เป็น ป่านชอบพูดจริงๆเนาะว่ามันคือคนที่เป็นเหมือนแบบเพื่อนที่ดีที่สุด เหมือนเป็นแฟนคลับเบอร์หนึ่งของตัวเองแล้วอะค่ะ เราสู้กับอีโก้เราได้อย่างแน่นอนอะเพราะว่าอย่างที่ป่านรู้สึกเนาะเราจะมีพลังงานฝั่งอีโก้ที่ยังรู้สึกไม่พอดีรู้สึกไม่พอใจกับตัวเราเองที่บ่นตัวเราเองหรือว่าโทษว่ากล่าวตัวเราเองอยู่บ่อยๆได้ ตอนเนี้ยอยากจะให้อีโก้ค่อยๆเงียบลงหรือถ้าเมื่อไหร่เรารู้ว่าเรากำลังพูดถึงตัวเองในเชิงลบหรือเรากำลังเหมือนแบบกดดันตัวเองแล้วมอบพลังงานที่มันหนักๆใส่ตัวเราเองมากๆอะ อยากจะให้รั้งตัวเราเองนิดนึงว่าเออรู้แล้วว่าเราคิดลบอยู่ แต่ไม่ต้องถึงกับขั้นห้ามหรือไม่ต้องถึงกับขั้นที่เหมือนแบบว่าเออไปหยุดกระบวนการว่าแบบฉันจะไม่คิดฉันจะไม่คิดอะไรประมาณนี้เนาะแค่ให้รู้ตัวก่อนว่าโอเคฉันกำลังจะวนอยู่ในลูปของพลังงานลบแล้วแล้วเมื่อไหร่ที่เราเอะใจได้แล้วเมื่อไหร่ที่เรามองเห็นว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันกำลังอยู่มันกำลังจะไปเพิ่มเป็นพลังงานลบๆให้กับตัวฉันเองอ่ะอืมเดี๋ยวเราก็จะมีเสียงของจิตวิญญาณเล็กๆเข้ามาเบี่ยงเบนเราเองค่ะหรือมันอาจจะมีสถานการณ์มันอาจจะมีผู้คนมันอาจจะมีเสียงสัญญาณเข้ามาเพื่อบอกเราว่าเออเราต้องเบี่ยงเบนไปสู่จุดอื่นพลังงานที่มันดีกว่าตรงนี้จริงๆค่ะ ใบสุดท้ายมันเลยเป็น strength เนาะมันเป็นที่ว่าจริงๆแล้วเรามีทุกศักยภาพที่พร้อมที่ดีที่เป็นเราที่มั่นคงและสมบูรณ์มากอยู่ในตัวเราแล้วเราสู้กับฝั่งที่เรารู้สึกว่าเออมันยังเป็นเหมือนแบบด้านเงาของตัวเอง ได้ค่ะคือวันนี้อัดคลิปแล้วมันเห็นเวลาเนาะป่านเห็นหลายชุดเลขที่เป็นแบบ angel number เยอะมากซึ่ง มั่นใจเลยว่าพลังงานอยู่ใกล้เรามากค่ะเราพร้อมที่จะทำงานกับเราจริงๆคือถ้าอยาก manifest ถ้าอยากที่จะขอความมั่นคงหรือขอให้เห็นเป้าหมายที่แท้จริงของจิตวิญญาณตัวเองของการว่าแบบเอ๊ะฉันเป็นใครฉันลงมาทำอะไรที่นี่อ่ะป่านว่า full moon ที่กำลังจะถึงเนี่ย เป็นเวลาที่เหมาะสมที่เขาจะให้โอกาสผู้ชมของป่านทุกคนเห็นแล้วว่าเธอเป็นใครเธอมาทำอะไรแล้วเธอไปไหนต่อได้แต่ว่าเราจะเห็นคำตอบอย่างชัดเจนได้ไหมมันอยู่ในความสามารถของผู้ชมป่านด้วยว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีกับอีโก้เรามองภาพเขาออกไหมว่าถ้าเขาอยากบ่นในสถานการณ์ในชีวิตที่เราเป็นอยู่เราทำอย่างไรดีให้ ให้เขาเหมือนแบบประนีประนอมกับจิตวิญญาณของเราได้ว่าเออบางอย่างมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางอย่างมันไม่ต้องรีบหรือบางอย่างมันไม่ต้องมีมันไม่ต้องได้รับเสียงสนับสนุนหรือว่าต้องการโลกภายนอกมาตอบโจทย์เราขนาดนั้นค่ะหลังสำรับเลยเป็น Five of Pentacles กลับหัวเนาะ จริงๆแล้วแต่ก่อนอะ เราอยู่กับโลกนี้ด้วยความเหงา มากๆต่อให้จะมีผู้คนรายล้อมต่อให้จะมีความประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแต่เรารู้สึกว่าเราไม่พอดี เรายังรู้สึกว่าเราขาดแล้วเรายังรู้สึกว่าแบบ เราต้องตามหาอะไรอีกทำอะไรอีกไปทางไหนอีกถึงจะรู้สึกดีกว่านี้ถึงจะรู้สึกว่ามันใช่กว่านี้ถึงจะรู้สึกว่าเติมเต็มกว่านี้แต่ว่าพอมันเข้าช่วง Aqaurius season เนี้ยแล้วอะเราก็จะมองภาพออกจริงๆว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะ เออ สิ่งที่ฉันตามหามันอยู่ในตัวฉันเอง ซึ่ง ถ้าป่านไม่ลืมป่านจะใส่มอดมีมเอาไว้ค่ะ มันเป็น มีมที่ป่านชอบมาก เขาพูดว่า แสงสว่างที่ตามหาจากภายนอกจริงๆแล้วอยู่ภายในตัวเอง แต่ว่ามันเป็นรูปผีเสื้อกลางคืน แล้วมันขึ้นมา <laughs> มอดมีมเป็นสิ่งที่น่ารักมากๆจริงๆทุกคน แล้วแบบป่านว่ามันตอบโจทย์ในสิ่งที่ป่านอยากให้ทุกๆคนเริ่มเอะใจ แล้วเริ่มกลับเข้ามาสู่ภายในของตัวเอง แทนที่จะให้ความสำคัญกับสื่อหรือโลกภายนอก หรือตำแหน่ง หรือความสัมพันธ์ หรือความมั่นคง ความปลอดภัยอะไรบางอย่าง ที่เราพยายามถามหาหรือพยายามสร้างจากโลกภายนอกของตัวเราเองค่ะ Starseed Oracle ค่ะ Trust the timing, trust the wave you come in on, time is not running out กับ you are not alone ค่ะ Isolation, physical connection, community คือสุดท้ายที่สุดอะ ถ้ามันมีโจทย์ของผู้ชมบางคน เป็นประมาณว่าฉันตามหาพื้นที่ที่ฉันอยู่ด้วยแล้วฉันไม่รู้สึกว่างเปล่าจริงๆ ในอีกสักพักหนึ่งป่านขอ ปลายมีนาคม เพราะว่าป่านอยากจะฝากให้ทุกคนดูแลตัวเองในกุมภาพันธ์มีนาคมจริงๆว่า เออ ฉันอย่านึกถึงโลกภายนอกเยอะเลย ฉันทำงานกับ inner self หรือภายในตัวฉันเองกันสักหน่อยดีกว่า แล้วเมื่อไหร่ที่ทำงานกับตัวเองจนอิ่มฟูมากๆ จน จนเอาเข้าจริง สมมุติว่าเป็นคนโสดเลเวลหนึ่งร้อยได้อะ ไม่แคร์คนอื่นแล้ว หรือว่าเป็นคนที่พอดีกับตัวเอง ตำแหน่งแบบนี้ ชีวิตแบบนี้ได้เลเวลหนึ่งร้อยแล้วอะ เราจะพบว่ามันมีบานประตูที่ถูกต้องในเวลาที่ถูกต้องเพื่อก้าวต่อไป ที่จะทำให้เราเหมือนแบบ คือเราไม่ได้หยุดอยู่ที่ที่เราบอกว่า เออ ฉันพอดีแล้วฉันพอใจแค่นี้ตลอดไปหรอก เพราะว่าทุกคนเป็นคำว่า essence เนาะ นั่นคือเราเดินทางขึ้นไปสู่พลังงานที่สูงที่สุดของตัวเราเองเสมอ แต่เบื้องต้นเราต้องยอมรับให้ได้ว่า เออ แบบนี้มันก็ดี แต่ถ้าฉันสามารถพัฒนาตัวเองให้ฉันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าได้ มันก็จะดียิ่งขึ้น อืม แต่สิ่งที่ทำให้เรายื้อรั้งและ แล้วมันเลยกลายเป็นโจทย์ที่ว่าทำไมฉันพยายามเท่าไหร่มันถึงไม่ดีขึ้น หรือมันยังไม่พอดีสำหรับตัวฉัน มันเป็นเพราะว่า เรา ยังไม่โอบกอด หรือยังไม่ยอมรับว่าอย่างที่ฉันทำจนฉันเป็นถึงได้ณปัจจุบันเนี้ย มันก็ดีมากๆแล้วเช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายที่ Threads of Fate ค่ะ Get Creative ค่ะ พลังงาน Sacral ขึ้นนิดนึงเนาะ Sacral เป็นพลังงานของ Passion แล้วก็ Creativity การกำเนิด อะไรสักอย่างหนึ่งตามอารมณ์ของเรา ถ้าหากว่าผู้ชมคนไหนสนใจในงานอย่างเช่นงานศิลปะจริงๆ หรือว่างานของการแสดงออกอารมณ์ การแสดง การร้องเพลงอะไรประมาณนี้จริงๆ เป็นช่วงที่อยากให้ทำเพื่อปลดปล่อยอารมณ์หรือพลังงานใน sacral ของเรานิดนึงค่ะ หรือตอนเนี้ย จะเป็นคำประมาณนี้ เราอาจจะไม่ได้คำตอบจากวิธีการตอบคำถามเดิมๆแล้ว เราอาจจะต้องใช้วิธีการตอบคำถามรูปแบบใหม่ๆ เพื่อให้ได้คะแนนหรือเพื่อให้ได้ชีวิตที่มันเปลี่ยนไปในทิศทางที่เราไม่คุ้นชินค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะทำอะไรในมุมใหม่ๆได้เรากลัวกันทั้งนั้นแหละค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราแบบเอาวะ jump in ทำเลย ลองเปลี่ยนดู ลองเริ่มต้นดู เราจะพบว่าเราจะชินกับมันไปเรื่อยๆ <laughs> เราจะพบว่ามันกลายเป็นสิ่งที่เราทำได้อย่างสบายใจขึ้น ไม่อึดอัดกาย ไม่อึดอัดพลังงานส่วนตัว ความคิดส่วนตัวของเราได้ดียิ่งขึ้น เพราะเราใช้เวลากับมันไปเรื่อยๆค่ะ และอาทิตย์นี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ภายในเดือนมกรานี้ป่านยังมีโปรอยู่นะคะ ใครที่อยากให้ป่านช่วยอ่านพลังงานส่วนตัวให้ทางรูปแบบคอหรือการดูพลังงานจักระในงาน Unlock Your Chakra ป่านยังมีแถมฟรี Distance Reiki ฟรีหนึ่ง session หรือรับ Unlock Your Chakra ไปเลยทันทีอีกหนึ่ง session เป็น Cash Up Session ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะ ส่งพลังงานที่ดีๆให้เสมอเนาะ แล้วมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของประตูบานใหม่ที่มันสนุกมากๆสำหรับปีนี้แน่ๆเลยค่ะ แล้วเอาไว้เจอกันในไลฟ์หลังคืนพระจันทร์เดือนมืดหรือหลังคืนพระจันทร์เต็มดวงค่ะ รวมไปถึงฝากสื่ออื่นๆของป่านไม่ว่าจะเป็น It's Sasita หรือ House of the Sun ค่ะ ทุกๆข้อมูลอยู่ในกล่องข้อมูลข้างล่าง description box ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ